ให้ข้างละม้วนนะครับ
เด็กไทยในเจแปนสวัสดีครับผม รองัวคนต่อไปนะครับรองัวต่อไปเดี๋ยวขอไปสูบยากันก่อนสมาชิก เข้าไปสูบยาก่อนนะ
ลำดวนก็มาที่ลานตากน้ำได้เลยครับ คู่นี้นะครับโรงเรียนทายาทกาแฟจนกว่าเขาให้ข้างละม้วนนะครับ
หัวต่อไปเป็นหัวโกตีซ้ำนะครับสมาชิก หัวต่อไปเป็นหัวโกตีซ้ำแดงลังซาดเจ้าพญาชัยยานุภาพครับเป็ดยก กายคู่เป็ดป้าพึ่งจังหวัดตากนะครับพบกับควายน้ำมึนครับดูด เลี่ยมประยักตาหยาดคาเฟ่ครับกายคู่โคอินเตอร์สุโขทัย นะครับคู่นี้เป็นมิติใหม่ของหัวชนบางเนื้อนะครับ ทางควายน้ำมึนครับดูด เลี่ยมประยักกับตาหยาดคาเฟ่ ปั่นเข้าให้ข้างละลอดครับปั่นเข้าให้ข้างละลอด ชิงเงินรางวัลที่600,000 บาทชิงเงินรางวัลกันที่600,000 บาทครับหลังซาดเจ้าพญาชัยยานุภาพ เป็ดยกเป็นควายแดงโดเลี่ยมพยักตายาดคาเฟ่เป็นควายดำ ครับคู่นี้ควายดำปั่นเข้านะครับควายดำปั่นเข้าชิงเงินรางวัลที่600,000 บาทชิงเงินรางวัลที่600,000 บาทครับสมาชิก อันนี้คน FC เทรามทุกคนไทยเต็มเหยียดสนามเลยนะครับเต็มสนามเลยเต็มสนามเลย นี่เป็นนัดประวัติศาสตร์กับสมาชิกนัดประวัติศาสตร์ นี่กูแม่งมุมดำกับควาไส้ชิงกันวันตอนนี้22 ล้านชิง22 ล้านกับสมาชิก จะดูกันว่าหัวตายกับหัวเนื้อ จะ ต่างแมงมุมดำนะครับป้านหัวตายมาได้ซ่องตัวแล้วคือไอเยี่ยมกับไอแซมสันนะครับวันนี้มาเจอกับขวาไส้หัวตายเป็นตัวตีซ้ำครับแล้วว่าแมงมุมดำจะป้านไปได้ไหมแล้วแมงมุมดำจะป้านไปได้ไหมครับ แซมสันนี่ชนชนะมาแล้ว5 ครั้งรายแผลเหมือนกันรายผายเหมือนกันครับ5 ครั้งรายผายแมงมุมดำ3 ครั้งรายผายแมงมุมดำ3 ครั้งรายผาย แมงมุมดำชนกับหัว ตายที่ว่าฝีมือดีๆมาแล้วซ่องตัวกับซ่องตัวป้านมาได้แบบสบายกับแต่งยิ้วแต่งจู้ต่างพี่ครับผม วันนี้มาดูกันว่าแมงมุมดำจะว่า ชายเข้าชายปลายได้ครับ ขวาลูกขวาไส้ได้ไหมครับ สักครู่มีคำตอบครับรออีกซ่องกูตอนนั้นครับรออีกซ่องกูตอนนั้นกูนี้กู แมงมุมดำขวาไส้เป็นกูที่5ครับนี่รอหัวกูที่3เข้าสนามหัวกูที่3กูที่4ชนเซ็ต กูที่5บอกกับแมงมุมดำกับขวาไส้กับสมาชิก โอ้ต่อไป ระหว่างจังหวัดตากกับสุโขทัยนะครับสุโขทัยปั่นเข้าให้ถือว่าเป็นเจ้าถิ่นครับปั่นเข้าให้เลย หัวจากจังหวัดตากเปิดเข้านะครับหัวต่อไป เรามาเล่กันครับว่ามันมีออกส่งได้ยังไงครับผมหัวกว่านี้ จากห้องสร้างต่างซ่องไหว้ก็มั่นใจครับสมาชิก มั่นใจกันต่างซ่องไหว้นะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็คงจะไม่ ปั่นเข้าไว้
กัดใจก็ดี
ฮะ
กัดใจก็ดี เดี๋ยวตอนนี้ไอ้เด็กนี่กดโป้เดียวเลยงานเปิดโป้เลย ที่มากัน กินแล้วมานักลางไว้ด้วย
น้ำเงิน
กินแล้วมานักลางไป ไว้ตู้อย่างตีโนหน้ามาหน้ามาเนี่ย
สวัสดีครับ
เปิดนี่เลยหน้ามา
ช่วยเชียร์กาแฟพี่ด้วยนะกำลังจะเข้าเนี่ย
ครับผม
น้ำเงินน้ำเงิน
อ๋อ
ถ้าหัวโลกเนี่ยถ้าตก ไม่ขึ้นได้
ทายาทกาแฟ
แล้วมาเป็นโอเว่นกับ
พี่แม็กคนคอนสวัสดีครับผมมงไทยวัวชนแดนเหนือสวัสดีครับ เข้ามาเม่นทักทายกันได้นะครับเข้ามาเม่นทักทายกันได้ที่ช่องเซียนสนามวิหนึ่งครับเซียนสนามวิหนึ่งนะ สาวๆมันซูมมาเห็นนะครับ มัน โดนชายฉกรรจ์บังหมดนะครับ สาวๆนี่จะโดนเสาบังนะโดนเสาบังนะครับ แอดผ้าทองแดงที <laughs>
มันลงมัน
ก
ครับพี่
บอใบไม้ 7541พิษณุโลกครับบอใบไม้ 5741พิษณุโลกครับ ขยับไปหน่อยครับรถทัวร์จะลงครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ ครับครับครับได้ครับได้เลยพี่จัด ครับ เอียสั่งพี่ภาคใส่
อืม
โฆษณาสั่ง
ลุย พี่เอ็มสวัสดีครับพี่เอ็ม คุณอาสวัสดีครับผม
ครับ กำลังรอว่าผู้ที่ตามข่าวระน้ำนะครับสมาชิกกำลังรอว่าผู้ที่ตามข่าวระน้ำครับ
รองวัวคู่ที่3นะครับคู่ที่3นะ
เรา
ระหว่างลังศาสตร์เจ้าพญาชัยานุภาพนะครับ88ยกนะ ไข่โคเพชรผาพึ่งจังหวัดตากนะครับพบกับโนดเหลี่ยมพยัคฆ์ทายาทกาแฟนะครับ ไข่โคโกอินเตอร์นะคู่ต่อไปชิงกัน600,000นะครับชิงกัน600,000นะ เอ็มวันลอนสวัสดีครับ
ครับวันนี้ <coughs> เป็น นัดประวัติศาสตร์ ของหัวชนภาคเหนือหรือ ภาคใต้เลยครับหัวชนวันนี้ชนชิงกัน22 ล้านครับระหว่างขวาไส้มาจากนครศรีธรรมราช ต่างใต้นะครับแล้วก็แมงมุมดำ เป็นหัวเขาของจังหวัดตากมาอยู่สุโขทัยครับผม
ดาวแทง ภาคเหนือนะครับ
ดาวแสงภาคเหนือกับดาวมันภาคใต้นะครับ สามเซียน ภูมิใจเสนอให้สมาชิกทุกฐานทั่วประเทศ ได้รับชมกับทางสามเซียนของเราได้
สัมปทานนะครับ ที่นี่ที่เดียวนะครับ
ครับผมมีที่นี่ที่เดียวนะครับสามเซียนมีที่นี่ที่เดียวนะครับที่ว่า
สามเซียนเท่านั้นครับภาคเหนือทั้งหมดนะครับทุกสนามสามเซียนเท่านั้นครับ มาช่วยกันสนับสนุนนะครับช่วยกันสนับสนุน
อันนี้เป็น นักประวัติศาสตร์ นักประวัติศาสตร์ เรายินดี จะนำเสนอของดีๆที่สมาชิกทุกท่านอยากชมอยากดูครับ
สามเสียน
จากสามเซียนครับสมาชิก
เรื่องสง คู่600,000แล้วก็คู่ต่อไป1,200,000นะครับ1,200,000 1,200,000 แล้วก็
ครับพี่
จาก19 ล้านนะเป็น22 ล้านนะครับ22 ล้านนะแอดมินนะ คู่แมงมุมดำกับฟ้าใสนะครับ
ได้ครับ
เป็น22 ล้านนะครับ22 ล้านนะ ครับคู่ประวัติศาสตร์เลยนะครับสนามนี้
ครับ ครับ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 
จาก ดาวแทงบนดอยนะครับลงมาอยู่สนามใหญ่นะ
ครับ ครับครับ
งัวม่งนะครับงัวม่งบนดอยนะครับลงมา สร้างชื่อเสียงนะครับ นักในเชียร์ในเตรียมตัวครับเตรียมตัวนะ
เปิดแบบนี้เลย
โอเค ต้องการอย่างนี้มานานแล้ว เอาราคาด้วยไหม ชับเลยนะ ราคาด้วย54 ต่อ54 ต่อ54 ต่อ สนใจติดไปเข้าก็แอดเข้ามาเลยนะครับ แอดเซียนสนามนะครับแอดเซียนสนามนะ ตีขึ้นอยู่ในหน้าจอในขณะนี้นะครับ แอดเซียนสนามนะ ทักหาแอดมินได้เลยนะครับ เพราะงัวภาคเหนือ มีแต่สามเซียนเท่านั้นนะครับ มีแต่สามเซียนเท่านั้น ที่ถ่ายทอดได้นะครับ ที่อื่นก๊อปนะครับที่อื่นก๊อปนะระวังโดนหลอกนะครับระวังโดนหลอกนะ ระวังนะครับของแท้ต้องสามเซียนเท่านั้นนะครับ งัวเหนืองัวใต้ ไก่เดือย มวยนะครับ ถ่ายกันทุกคู่ทุกสนามครับผมสามเซียน ภาพใน YouTube มันอาจจะช้านะครับอาจจะช้าอาจจะรีเลย์นะ เข้าไปดู หน้าสามเซียนครับ ไวขนาดไวขนาด
เบอร์0 มท600ที่น้ำสุข